เบื่อแล้วอากาศร้อนๆ อยากไปนอนชิดติดริมน้ำ ต้องที่นี่เลย แก่งกระจาน เพราะนอกจากจะมีบรรยากาศอันบริสุทธิ์ และได้นั่งมองธรรมชาติกันแบบเพลินๆแล้ว ที่นี่ยังไม่ไกลจากเมืองกรุงอีกด้วยนะ เดินทางง่ายๆ ขับรถสบายๆ เพียง สองถึงสาม ชั่วโมง ก็ถึงที่หมายกันแล้วจ้า ได้ยินแบบนี้แล้วก็แพ็คกระเป๋าและตามไปกับเราใน เที่ยวตามใจไปตามโปร อี พี นี้ออกไปสัมผัสธรรมชาติ บรรยากาศสุดฟินเย็นสบายกันที่เฟื่องฟ้าแสงมณีรีสอร์ท ที่พักสุดแสนจะเรียบง่าย โอบล้อมไปด้วยต้นไม้เขียวขจีดูแล้วสดชื่นสดชื่น ภายในรีสอร์ทเน้นความร่มรื่น ความเงียบสงบไม่วุ่นวาย ด้านหน้าติดกับริมแม่น้ำเพชรที่ไหลตลอดสาย และหันไปด้านหลังก็จะเห็นภูเขาลูกใหญ่ที่เป็นฉากหลังให้กับรีสอร์ทที่ดูแลเข้ากันเข้ากันกันอย่างสุดๆเลยล่ะส่วนบ้านพักที่นี่ยังมีหลากหลายสไตล์ให้เลือกตามใจชอบ ทั้งหลังเล็กๆสำหรับคนมาเป็นคู่ หรือมาเป็นแก๊งก็เลือกหลังใหญ่ที่สามารถเข้าพักได้ถึง สิบหก คน แถมที่นี่ยังสามารถนำอาหารมาปิ้งย่างได้ และยังจัดปาร์ตี้เล็กๆสำหรับแก๊งเพื่อนและครอบครัวได้อีกด้วย และเมื่อมาที่นี่แล้วก็ต้องไม่พลาดกับเหล่าเครื่องเล่นวอเตอร์พาร์ค อย่างสไลเดอร์ยักษ์สูงถึง สิบ เมตร โหนสลิง แทมโพลีน สระว่ายน้ำพร้อมสไลเดอร์มีความสูงทั้งหมด ห้า ระดับ บอกได้เลยว่ามาที่เดียวคุ้มสุดๆ ได้ทั้งพักผ่อนสบายๆ แถมยังได้สนุกสุดเหวี่ยงกับเหล่าวอเตอร์พาร์คอีกมากมาย พิเศษสุดสำหรับสมาชิก เอฟ ซี ที Member โปรโมชั่นสำหรับห้องพักทุกห้องทุกแบบ ลดราคา ห้าเปอร์เซ็นต์ จากราคาปกติ มาพร้อมกับอาหารเช้าไว้ทานให้อิ่มท้องก่อนเดินทางกลับกันได้เลยจ้า และ อี พี หน้า focusthailand จะมีโปรเด็ดๆจากที่ไหนอีก ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดโปรดีๆจาก focusthailand ใน เที่ยวตามใจไปตามโปร สำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้า